หลวงพ่อฤศีเิงดำท่านได้เทศเกี่ยวกับปฏิทานท่านผู้เท่าอีพีที่ศูนย์สะคะจับอารมณ์ปิติฤทธเดชแห่งนิมิตค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะได้พากันสมาทานศีลสมาทานบรกรรมทานแล้วต่อไปขบันดาท่านพุทธบริษัทรวบรวมกำลังใจให้เป็นสมาธิ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกมีความสำคัญเพราะว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนี่เป็นพระกรรมาฐานที่ระงับอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิตยังนั้ขออนรดาท่านพุทธบริษัทอย่าทิ้งอารมณ์นี้เสีย ถ้าขณะใดามีรมพ่งศานขณะนั้นขอมันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงวางคำภาวนาและพิจารณาสิให้หมด <c oughs> เอาจิตเข้าไปจับกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกแล้วจงอย่าลืมว่าการกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกนี้ยาบังคับลมให้ใจให้แรงหรือให้เ,เ,เบาให้ยาหรือให้สัน่น ล่อยลมให้ใจไปตามปกติเพื่อความสบายใจของจิตแล้วหลังจากนั้นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จรรับลมให้ใจเขาออกว่าเวลานี้เราให้ใจเข้าหรือว่าให้ใจออก <c oughs> ให้ใจเข้ายาวหรือให้ใจเข้าสั้นเพื่อความจิตจะสบายกรรมฐานกองนี้มีความสําคัญมากพระบรรดาท่านหลาย มักจะพูดกันอยู่เสมอว่ารวบรวมกำลังใจไม่ได้ใจมันพุง้งซ่านนี่การกำหนดรู้ลมให้ใจก็จะใช้เวลานานเกินไปเห็นว่าทนไม่ไหวคนเลิยล่อยอารมณ์คิดไปตามปกติต่อที่นี้ไปก็จะนำอัปปิบัติทาของท่านที่ปฏิบัติมาแล้วในชาติปัจจุบันนี้ คในปัจจุบันคําว่าปัจจุบันก็หมายความว่าในชีวิตเราเราสำหรับท่านผู้นี้มีปฏิิทาการปฏิบัติเต็มไปด้วยความยากเห็นก็เห็นจะเหมือนกับพวกเราเราในเองแต่ว่าในที่สุดอาศัยที่ท่านทรงอิท,ทิบาททั้งสี่ประการครบถ้วนแล้วก็เป็นคนเอาจริงเอาจัง ตามสมุดบันทึกปรายกฏว่าท่านสามารถเอาชนะกำลังจิตได้อย่างที่เราคาดไม่ถึงคำว่าคาดไม่ถึงก็หมายว่าคนในสมัยหนึ่งมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จระะมมัสมาสัมพุทธเจ้านี้เวลานี้ไม่มีฌานสม,มาบาัติ ไม่มีมรรคไม่มีผลไม่มีพระอริยเจา้าสำหรับสมบุดบันทึกฉบับนั้นที่สามารถค้นคว้าหาอามาได้อยากปฏิปทาของท่านผู้เท่าที่บันทึกไว้จะเป็นแนวทางที่ดีสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทจิงจะขอนำเอาบันทึกนั้นม,มา แนะนำกับรรดาท่านพุทธบริษัทถึงปฏิบัาของคนปัจจุบันความจริงก็มาจบไม่ใช่ปัจจุบันนักเวลาการผ่านมามากเหมือนกันรู้สึกว่าในระยะตอนต้นๆท่านก็นต่อสู้มาหนักเอามาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นปฏิบทาของท่านท่านผู้เท่าผู้นั้นจะเป็นใครก็ไม่ขอบอก เพราะว่าในสมุดบันทึกไม่ได้บอกว่าเป็นใครถ้าหากว่าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นจะเชื่อได้ยังไงว่ามีตัวมีตนอยู่ถ้าขอรับรองในฐานะที่ท่านเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูปฏิปทาเริ่มต้นของท่านมีดังนี้อันดับแรกก็จเจริญเพื่อกรรมาฐานอย่างพวกเราเรา อารมณ์ของท่านก็นเหมือนอารมณ์ของเราในเองสิ่งที่จะต้องต่อสู้หนักนั่นก็คืออารมณ์พุ้งสร้างของจิตนี่คำว่าอารมณ์พุ้งสร้างของจิตไม่มันพุ้งหลายแบบคือพุ้งไปในอารมณ์ของความรักในระหว่างเพศพุ้งไปในอารมณ์ของความโกรธ พุ่งไปในอารมณ์ของความกโกรธพุ่งไปในอารมณ์ของความหลงพุ่งไปในอารมณ์ของความทะเยอทะยานอาการทะเยอทะยานก็มีหนึ่งในการบางครั้งก็อยากจะมีความรู้ให้เลิศก,กว่าบุคคลอื่นรายการที่สอง ก็อยากจะมีจริยาดิ่งกว่าคนอื่นรายการที่สามอยากจะมีฤทธิ์อยากจะมีเดชรายการที่สี่อยากจะบรรลุมร,มรุมักรผลทำตนให้ถึงขั้นปฏิสมิทายานถ้าได้ว่าความพุ่งอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมันเป็นของไม่ดี นี่เราคุยกันแบบย่อๆจะขอนำปฏิปทาต้นของท่านคือปร,ประวัติการประพฤติปฏิบัติท่านเล่าไว้ในประวัติของท่านท่านบอกว่ามีอารมณ์ฟุ้งอันดับแรกก็มีการแก้อารมณ์ฟุ้งเป็นสำคัญ <c oughs> พอเข้ามาศึกษากับครูบาอาจารย์ มรนดาครูบาอาจารย์สมัยนั้นท่านก็นเป็นครูจริงๆคำว่าครูจริงๆก็หมายความว่าสอนกันครั้งเดียวขึ้นชื่อว่าคำสอนไม่พยายามสอนเป็นวาระที่สองอะไรก็ตามท่านบอกไปแล้วถ้าจำไม่ได้ในสมัยที่กระนามบอกให้ทวนถาม ถ้าไม่ถามถือว่าเข้าใจถ้าในขณะที่สอนไปจุดใดจุดหนึ่งถ้าจุดนั้นยังทำไม่ได้ไม่ยอมสอนต่อคำสอนแบบนี้ก็ดีสำหรับนักปฏิบัติผู้เอาจริงเอาจังแล้วก็เป็นปัจจัยสร้างความวิริยะอุตสาหาให้แก่คณะสิทธิานุสิต ซึ่งผิดกับคำสอนในสนักของเราผมก็รู้สึกว่าสนักของเราเนี่ยมันเฟอเกินไป <c oughs> มีความรู้สึกว่าอย่างนั้นในการบางครั้งเราจะเห็นว่ากำลังใจของบรรดาธนกปฏิบัติที่อยู่ประจำมองดูบางท่านบางทีท่านยังไม่ได้อะไรเลยก็มี แต่ว่ามีความหลงผิดว่าเป็นคนเลิศน,นี่ต้องระวังให้มากอย่าทำอารมณ์ให้ผูกอย่าดูใจคนอื่นอย่าดูจริยาของคนอื่นดูแต่ใจของเราเองเป็นสำคัญมากมายว่ากันเรื่องแกอารมณ์ฟุ้งของท่านผู้เท่าในอันดับแรกตามที่ท่านบันทึกไว้ท่านบอกว่า สิ่งที่มันจะสร้างความสะเทือนใจมากที่สุดก็คืออารมณ์ฟุ้งมันฟุ้งทุกอย่างบางทีชาวฟุ้งไปอย่างหนึ่งในด้านอารมณ์ของความรักทั้งๆท,ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาพยายามปฏิญาณตนไว้แล้วว่านิพานัาสสะสัิกิริยายะเอตังกาสาวังคหิตวา ซึงแปลเป็นใจความว่าเราขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อทำให้แจ้งถึงปณิพานนี้บริการหนึ่งในบริการหนึ่งก็ได้สมาทานไปกรรมฐานไว้แล้ววิมาหังพระกวาอาตาภาวังตุมหากางาังปริเจชามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำว่ามอบกายถวายชีวิตก็หมายถึงว่าจะไม่ทำกิจใดๆดอย่างใดอย่างหนึ่ง <c oughs> ให้ผิดต่อพระพุทธพจน์บทสมบาลีว่าสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระเจนาศรีทรงตรัส,สว่าไม่ควรจะไม่ทำอย่างนั้นสิ่งใดที่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสดาทรงแนะนำทรงเสริมให้ปฏิบัติจะทำอย่างนั้น อันดับแรกจะทำเอาจิตเข้าถึงฌานให้ได้ <c oughs> ท่านกล่าวว่าแม้แต่ตั้งใจไว้อย่างนี้ไอ้ความเลวของจิตมันก็ยังยังปรากฏมันฟุ่งทุกแบบในการแรกที่ครูบาอาจารย์สอนท่านบอกว่าหนึ่งให้กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออก วิธีกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกก็ปล่อยรมตามธรรมดาให้มาให้ใจธรรมดาคือว่าไม่ฝืนลมให้ใจไม่บังคับให้แรงไม่บังคับให้เบาไม่บังคับให้ยาวไม่บังคับให้สั้นให้มันอยู่ตามปกติของมันเวลาให้ใจเข้าพรอาจารย์สอนวันให้นึกว่าุด เวลาให้ใจออกให้น,นึกว่าโทแล้วครูบาอาจารย์ก็บอกว่าถ้าหากว่าปฏิบัติได้อย่างนี้ขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้ลมให้ใจเขา้าให้ใจออกขนาดใดที่อารมณ์จิตรู้คำว่าพุโทโธขนาดนั้นอารมณ์จิตเป็นสมาธิท่านสอนไว้เพียงเท่านี้แล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่า ถ้าเธอทำไม่ได้จงอย่ากลับมาหาฉันนี่เป็นคำสอนและก็เป็นคำสั่งของอาจารย์การรู้ลมห้ใจเข้าหาใจออกการภาวนาว่าพุโธเป็นคำสอนแต่ว่าคำสั่งก็คือว่าถ้าเธอทำไม่ได้ยังไม่สามารถจะชนะจิตได้ ถ้าเธอยังทอดทิ้งอารมณ์ทั้งสองระการไม่สามารถจะบังคับให้อารมณ์จิตตรงอยู่ได้เป็นเอกคตารมณ์คำว่าเอกคตารมณ์ก็คือไม่ลืมคำว่าพุทโธไม่ลืมกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกและในขณะที่ใช้คำว่าพุทโธขณะที่รู้ลมให้ใจเขาออก จะไม่ยอมให้สิ่งอื่นเข้ามามีอำนาจเหนือใจแต่พระอาจารย์ท่านก็แนะนำมาอีกว่าในเมื่อฝึกใหม่ๆเราจะชนะใจตลอดเวลาที่เราทรงจิตตั้งอารมณ์ไว้จะเพราะเวลาไม่ได้มันก็มีอาการที่ลมอารมณ์จะฟุ้งซ่านไปสูอ่อารมณ์อื่นได้บ้างเป็นของธรรมดาแต่ถ้าว่าเมื่อมันซ่านไปเราก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วมันสั้นไปใหม่มันรู้สึกตัวเข้ามาเมไรก็ดึงเข้ามาใหม่จงกว่าเราจะชนะใจคือทรงอารมณ์ได้ตามที่เราตั้งตั้งตั้งเวลาไว้สันส้นๆเห้ท่านบอกว่าคำแนะนำอาจารย์ในขั้นต้นท่านบอกไว้เท่านี้แล้วท่านก็พยายามหาทางฝึกทุกอย่างหาในสถานที่สงัด เสงอัดแจกเสียงเสงอัดแจกบรรดากสถานที่เปล่งชนไปได้วยชาชนหามุมสงัดนั่งสมาธิในการขัตมตัดสองชั้นบ้างนั่งพับเทียบบ้างนั่งเอ็นกายบ้างนั่งห้อยขาหลังพิงผาเท้าหลังพิงเสาบ,บ้าง พยายามกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกฟังมาที่แรกท่านบอกมันง่ายเหลือเกินรู้สึกว่าพาะกรรมฐานนี่ไม่มีอะไรยากเพียงแค่นี้นะหรือที่จะเกินวิสัยของเราแต่ว่าทำเข้าจริงๆบางคราวมันก็สามารถจะรักษาอารมณ์ได้ยาวถึงห้านาทีสิบนาที คือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกพร้องกับคำภาวนาให้ใจเข้านึกว่าพุทธให้ใจออกนึกว่าโทแต่ว่าการในการบางครั้งท่านบอกว่ามันกลุ้มกลัดจริงๆแม้แต่จะาพึงตั้งอารมณ์ไม่ถึงสองนาทีมันก็ทรงอารมณ์ไม่อยู่่านจะไปหาทานายครูท่านครูให้แก้ไขอารมณ์ ท่านก็สั่งไว้ว่าเธอไม่สามารถจะรักษารมนี้ได้ไม่ต้องเข้ามาหาฉันอีกบรรดาท่านประโยคาวาจรทั้งหลายครูสมัยนั่นดุเกินไปไหมต่ความจริงถ้าคิดว่าครูสมัยนี้นัน่นดุเกินไปแล้วก็ยังน้อยเกินไปคือว่าน้อยเกินไปสําหรับ กฎท,ที่องสมเด็จไะจอมไตรบรมศาสันดาสมมาสัมพุทธเจ้าสอนสมัยนั้นองค์สมเด็จพระจินวรสอนอย่างยอดตั้งแต่ต้นยันอรารหัตตคนเมื่อสอนแล้วองค์สมเด็จพระทศผลก็ส่งพระโพนันเข้าป่าเมื่อสั้นศึกษากันอยู่เวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพระพุทธเจ้าไม่เคยพูดกับใครถึงชั่วโมง ไม่เคยเจอบทคําสอนตอนไหนเลยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรสอนทั้งหนึ่งชั่วโมงเท่าอย่างมากเราถือว่าหนึ่งชั่วโมงก็แล้วกันว่าสอนหนึ่งชั่วโมงเนี่ยจะมีอะไรบ้างลองวัดภาพกันดูแต่เมื่อองค์สมเด็จพระบรมครูสอนแล้วก็ส่งพระทั้งหลายแล้วนั่นเข้าป่าไปเลยไม่ต้องกลับมาหากันอีก แต่ว่าบรรดาท่านหลายเหล่านั้นเข้าป่าไปแล้วกว่า,าจ,จะเข้ามาพบองค์สมเด็จพระบัณฑิตแกว้วบางทีก็ไปถึงบรรษาบางท่านก็จะบรรษาในป่าบรรลุอรหันต์ก่อนออกบรรษาแล้วเข้ามาเฝ้าองค์สมเด็จพระจินนวรเป็นอันว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้าทรงช่างให้แบกแต่ท่านก็แบกกันได้ท่านจะบอกว่าบารมีท่านเต็ม ก็อย่าลืมคำว่าบารมีแปลว่ากําลังใจถ้าน,นหลายพหกเรานั้นท่านมีกําลังใจฉันใดพวกเราก็มีกําลังใจฉันนั้นคำสอนของค์สมเด็จพระพุวธนานยังอยู่ขอบทอนบริบูรณ์ยังไม่ได้สลายตัวไปจากโลกนี้ <c oughs> ในบันทึกฉบับนั้นแทนบบอกว่ามนึกถึงตอนนี้ก็มาคิดในใจ ว่าถ้าเราเอาชนะไม่ได้ีนเราจะยอมตายซะดีกว่าจะไม่เข้าไปหาอาจารย์จึงกว่าเราจะชนะจิตเบื้องตนคำว่าชนะในตอนนี้พระอาจารย์บอกว่าถ้าหากว่าเธอจะปฏิบัติได้ทั้งฌานสี่ก็ยิ่งดีถ้าไม่ได้ชานสี่ก็ให้ได้ธรรมปีติ ปีติคือความอิ่มใจแล้ว่าการโกหกอ,อาจารย์บรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายไม่มีผลถ้าพระอาจารย์องค์ใดท่านปฏิบัติพระธาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระทศพลจงขั้นได้เจตุปริยา,ยานสามารถรู้อารมณ์ใจของเราได้ไม่มีทานเจลีบเรียงได้ท่านบันทึกว่าอย่างนั้น แะ่ทำยังไงล่ะไม่อารมณ์พุ่งตอนนี้บางครั้งใช้คำภาวนาว่าพุโทโธสามรอบก็ไม่ไหวบางคราวมันก็ดีท่านก็เลยจัดหาวิธีใหม่สิ่งที่อาจารย์สอนมันนั้นท่านกล่าวว่ามันละเอียดเกินไปสำหรับใจของท่านท่านจะหาลูกกรคำท่านก็หาไม่ได้ เพื่อเข้าไปอยู่ในป่าช้าเข้าไปอยู่ในป่าชัดเข้าไปอยู่ในที่สงัดรูปกระคำเขาก็ไม่มีขายเกลื่อกลาดเหมือนสมัยนี้เอาอะไรดีก็ไปเอาไมโกรดมาได้กี่ไม่ก็ตามเอามากอบหนึ่งกำหนดรูลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกว่าพุทธ หายใจออกเม็วัาโทหยิบเมด็ดกรดไปวางนอกจากสถานที่ที่เปนกองไว้เท่าจากกองหนึ่งเม็ดหายใจเข้าว่าพุทธออกว่าโทเอ้าไปเม็ดหนึ่งทำกันอย่างนี้ตั้งใจไว้ว่าถ้าเราชนะอารมณ์จิตเท่าเมด็ดกรดที่มีอยู่นี่ไม่ได้เราจะไม่ยอมเลิกเราจะยอมตาย ตามมันทิ้เต็บอกว่าใหม่ๆเกือบจะดินตายว่าไปสองสามเม็ดน <itu? S 1> ั้นน่ะมันดิ้นพังจะแล้วมันไม่ยอมเอาด้วยคือหมายความว่ามันไม่ยอมจะทรงอยู่มันเพราะว่าพุทโธเม็ดหนึ่งพุทโธอีกเม็ดหนึ่ง พดโทที่สามพุดไว้ทันโทอารมณ์จิตมันก็โผล่อาการอย่างอื่นมันเข้ามาแทรกมันคิดแสงเข้ามาเห็นท่าจะไม่ไหวท่านยังไงต่อสู้กันไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช้ปัญญาณกันองตนเองคราวนี้ลุกคนเดินเดินวนไปวนมาวนมาวนไปมันจะคิดอะไรก็ช่าง เดินไปเดินมาเดินมาเดินไปอยู่สักครึ่งชั่วโมงค่อนชั่วโมงหลือหนึ่งชั่วโมงในช่วงในการเดินนั้นก็นับก้าวหลิงก็โกรธหนึ่งสองสาว่าไปตามจังหวะของก้าวแล้วบางทีก้าวไปกับพุทธโธพุทธโธไม่กําหนดรู้เราไม่ใจเขาออกแล้วเอาตามเท้าก้าวเดินไปเดินมาเดินมาเดินไปสักครู่หนึ่งอารมณ์กขโปรง่ง พอโปร่งดีก็ปล่อยใจสบายมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยคิดไปให้รมมันเป็นสุขพอรมเริ่มเป็นสุขก็กลับมาเล่นกับเม็ดกรดใหม่จับเม็ดกรดหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองหนึ่งเม็ดพุทโธเอาไปวางนอกกองอีกหนึ่งเม็ดท่านบอกว่าตอนนี้ชนะได้ เม็ดตรรจหมดกองไปแล้วใจยังสบายไม่เดือดไม่ร้อนหมายความว่าอารมณ์มันก็เริ่มเป็นสุขพอชนะไม่กวดได้หมดกองก็มีความสบายนอนตอนนอนอยู่นี้ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับจิตเพื่ออารมณ์จิตมันอยากจะคิดอะไรก็ปล่อยมันคิดไปตามอารมณ์เมื่อมันอยากจะคิดนี่ก็คิดไป คิดคิดไปมันเลยหลับเพอหลับเพราตื่นขึ้นมาใหม่ๆม,มีกำลังใจพรรู้สึกขึ้นท่านก็บอกจิตมันฝังอยู่มันก็จับคำว่าพุทธโธกำหนดรู้ลมให้ใจเขาออกนอนอยู่แบบนั้นต่อสู้อารมณ์แบบนี้มาท่านบอกว่ากว่าจัญนะได้หลายวัน อารมณ์จิตเข้าถึงกว่าจะเข้าถึงจุดไอจุดก็จุดไม่ใหญ่นักเอากันแค่ปีติเท่านั้นต่อสู้กันจริงๆให้เรามาทรงนิ่ง่านบอกสู้กันอยู่หลายวันจนกว่าจะชนะได้คือเวลาทำนะี่ไม่ทำกันทั้งวันต้องมีอาการผ่อนหนักผ่อนเบาสำหรับอารมณ์ที่แรก่านบอกว่าเรามันงโง่ ใช้อารมณ์เครียดเกินไปเจ้าชนะใจทันทีทันใดให้มันเป็นไปตามความประสงค์มันก็เป็นไม่ได้พอมาเริ่มรู้จัก่อนคลายอารมณ์บ้างถ,าาถ้าอารมณ์มณันเครียดก็เลิกเสียถ้าอารมมันฟุ่งจัดหนักก็เลิกหาอิริยาบถทให้สบายนอนบ้างเดินบ้างยืนบ้างนั่งห้อยขาบ้าง ดีไม่ดีก็ไปเล่นอยางโน้นหยิบอย่านี่จับไม้มาเคาะบางบางคราวก็มองดูใบไม้มองดูยอดไม้มองดูดินใครจิตมันอยู่ที่ยอดไม้จิตมันอยู่ที่ใบไม้จิตมันอยู่ที่ดินตามทัศยาศัยบางครั้งก็หยิบไม้มาอันหนึ่งมันนั่งเคาะไม้เชื่อฟอกฟอก๊อกฟอก,อกให้หูไม่อยู่ที่ไม้เคาะ บางทีก็เอาจิตไปจับที่พระพุทธรูปดูพระพุทธรูปท่ามีพระพุทธลักษณะไปยังไงที่เขาทาไว้มองไปเพ่งไปใจมันก็เป็นสุขพอใจมันเป็นสุขมีอารมณ์สงบสงัดก็เริ่มจับคำวัวนาว่าพุทโธอารมณ์ก็เกิดความแช่มชืนท่านบอกว่าต่อสู้อยู่อย่างนี้ จนกว่าจะชนะใจได้ตามเวลาคือในระยะแรกเอาไม่กรวดมากรอบหนึ่งพุโทโธหนึ่งเม็ดพุทโธหนึ่งเม็ดหมดกรอบหมดกรอบไอ้ต่ตอนตอน้ตนๆมันไม่ทันยังหมดกรอบมันไม่อยู่เพราะเล่นทานนี้เข้าบ่อยๆไม่กรวดไม่กรวดหมดกรอบใจยังอยากพุโทโธต่อไป เมื่ออยากพุโทโธต่อไปก็ตั้งใจว่ากลับพ้นอีกรอบหนึ่งถ้ามันไม่จบจิตมันสั้นเราจะตัง้งตนใหม่เราจะยอมตายแต่ว่าต้องดูกําลังใจมันสั้นจริงๆท่านก็นบอกว่าเพลนเหมือนกันในที่สุดรอบที่สองท่านก็นสามารถทําได้แต่ว่าทั้งทง,ทงที่ทำรอบที่สองได้แต่ในการบางครั้งบางคราวบางวันท่านบอกว่าไม่ไหวเหมือนกัน บางทีพอจับเข้าจิตมันก็นึกพลานเมื่อพลานจริงๆก็ต้องเลิกปลก่อยจิตให้สบายในที่สุดท่านก็สามารถชนะกําลังใจให้สงสมาธิได้ตามกําลังจำนวนไม่โกรธที่ส่งไว้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายวิธีบือปฏิบัติการปฏิบัติของท่านพอเท่านี้มียาวเวลานี้มันหมดแล้วนี่ ขอบรรดาท่านหลายที่ไม่สามารถจะเอาชนะใจได้ปฏิลองปฏิบัติตามปฏิปทาของท่านนี้ยังนะวิธีเอาชนะจิตนิยังไม่จบในวันนี้คืรว่าชนะจิตเป็นสมาธิเสียเพียงสันส้นๆยังไม่จบแต่เวลามันจบแล้วตอนนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระปฏิทีแก้วจงใช้อริยาบทตามสมควร ท่านจะนั่งท่านจะนอนท่านจะยืนท่านจะเดินนั่งท่านไหนก็ได้ตามมัธยายาใสขอให้รักษากำลังใจของท่านให้คงอยู่ตามที่องค์สมเด็จพระรมฟูโทรงต้องการสวัสด,ดี